Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ใหม่ล่าสุดเปิดตัวด้วยดีไซน์ที่ทันสมัย และสมรรถนะที่เหนือชั้นกว่าเดิมรถรุ่นนี้ถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการเดินทางไกลด้วยแนวคิด Urban Adventure ที่ผสมผสานความสปอร์ตความหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าด้วยกัน Toyota มุ่งมั่น ที่จะสร้างรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ครบเครื่องในทุกมิติให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสประสบการณ์การขับที่สนุกสนานและมั่นใจในทุกเส้นทาง รูปลักษณ์ภายนอกของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่หมดด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าโครเมียมลายรังผึ้งขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้โตโยต้าสีเงินสะท้อนแสงโคมไฟหน้าเลดดีไซน์เรียว และทันสมัย พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ signature ให้ความชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืนฝากระโปรงและกันชนหน้าถูกออกแบบ ให้มีเส้นสายคมชัดเพิ่มความสปอร์ตและบึกบึนในเวลาเดียวกัน ด้านข้างตัวรถเส้นสายของ Corolla Cross ถูกออกแบบ ให้โค้งเว้าอย่างมีมิติเพิ่มความลู่ลม และทันสมัย พร้อมล้ออัลลอย ขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและมั่นคงกระจกมองข้างสีดำมันวาว พร้อมไฟเลี้ยว ในตัวเสา A และเสา D สีดำทำให้หลังคาดูเหมือนลอยเพิ่มความสปอร์ตให้โดดเด่นด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ เชื่อมต่อกับเส้นโครเมียมเสริมความหรูหรากัน ชนท้ายออกแบบให้แข็งแรงและรับกับตัวรถได้อย่างลงตัวพร้อมระบบเปิดปิดประตูท้ายแบบไฟฟ้าเพื่อความสะดวกสูงสุด ภายในห้องโดยสารของ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ออกแบบใหม่ ทั้งหมดเน้นความสะดวกสบาย และความหรูหราวัสดุภายในเป็นเกรดพรีเมียมเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายระดับพร้อมระบบระบายอากาศคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัส ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศทาง เจ บี แอล แปด ลำโพงให้เสียงที่ชัดเจนและทรงพลัง มาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง พร้อมปุ่มควบคุมที่สะดวกต่อการใช้งาน พื้นที่ภายในกว้างขวางเบาะแถว สอง สามารถพับแบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเหมาะกับครอบครัว และการเดินทางไกลห้องโดยสารมีหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ที่เปิดรับแสงธรรมชาติ เพิ่มความโปร่งสบาย Ambient และรอบห้องสามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ แยกอุณหภูมิซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ด้านสมรรถนะ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซิน Dynamic Force หนึ่งจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นิวตันเมตร ทำงานรวมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับจูนให้ตอบสนองราบรื่น และนุ่มนวลรุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร ทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าพร้อม ระบบเกียร์ อี ซี วี ที และระบบขับเคลื่อนล้อหน้าไฮบริดขับขี่เงียบ และประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ช่วงล่างของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุง ให้มีความมั่นคง และนุ่มนวลในเวลาเดียวกันใช้ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam ให้ความมั่นใจในการขับขี่บนถนนทุกสภาพพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ตอบสนองรวดเร็ว และแม่นยำเสริมความมั่นใจในการเข้าโค้งและการขับขี่ในเมือง ด้านความปลอดภัย Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ ประกอบด้วยระบบเตือนการชน พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในช่องทางระบบเตือนรถในจุดอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านขณะถอยหลังและกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันเพิ่มความมั่นใจและลดความเสี่ยงในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมการลงทางชัน ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี และระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ในทุกเส้นทางราคาคาดว่า Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก จะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง สาม ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยี และสมรรถนะที่ได้รับ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่ SUV ขนาดกระทัดรัดทั่วไป แต่เป็นรถที่รวมทุกองค์ประกอบทั้งดีไซน์ สมรรถนะความสะดวกสบาย และความปลอดภัยไว้ด้วยกันอย่างลงตัวเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ขับสนุกประหยัดพลังงานและทันสมัย พร้อมตอบโจทย์ทุกการเดินทางทั้งในเมืองและต่างจังหวัด